ไทยเฟรนด์ทริปพาเฮเลนไปทำภารกิจสำคัญของครอบครัวสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ มาติดตามกันต่อนะคะว่าพี่ต๊อกกับจาร่าจะพาสาวยูเครนคนสวยของเราไปประจนภัยอะไรกันต่อในจังหวัดกาญจนบุรี มาติดตามชมได้เลยค่ะ
เอาตื่นกันหรือยังคะเดี๋ยวไม่ทันใส่บาตรกันนะคะ
มาแล้วผมยังไม่เห็นมีใครเลยพี่
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ไปเตรียมของชุดตักบาตรก่อนนะคะ
โอเค เฮ้ยตกใจหมดเลยเธอ
โอ้โห พี่ต๊อก พี่ต๊อกดูเหมือนคนมอญเลยอะ
เธอก็ไม่ใช่น้อยนะดูเนี่ยวิบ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 ว่าแต่เฮเลนอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห
นี่ถึงก็ตะลึงเลยเหรอคะ
โอ้โหใช่สิไม่เคยเห็นฝรั่งใส่ชุดมอญยูสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
เมื่อคืนเนี่ยหลับสบายไหมจ้า
สบายค่ะ
อ๋อ
โอ้คุยกับเฮเลนเสียงหล่อเชียว
ออกไม่ได้สวย ตายแล้วกี่โมงแล้วเนี่ยเดี๋ยวไม่ทันพระไปดีกว่า
โอเค let's go.
พร้อมกันแล้วนะคะ
โอ้โห ผมช่วยไหมเนี่ย
เอาไม่ต้องแล้วค่ะเดี๋ยวพระไม่ได้ฉันพอดีแล้วค่ะ
Why do they have to put the spots on the hat?
คือชาวมอญนะเขาเคร่งศาสนามาก แล้วก็ให้ความสำคัญกับอาหารหรือว่าสิ่งของที่ถวายแด่พระภิกษุ และโดยเฉพาะอาหารเนี่ยเขาต้องใส่ภาชนะแล้วก็ไว้บนศีรษะเพื่อไม่ให้ต้องการโดนชายผ้า
ไม่ใช่แค่นี้นะสังเกตบ้านของชาวมอญดูเขาจะมีมุกยื่นออกมาต่างหากเขาไม่ต้องการให้ทางเดินของบ้านเชื่อมต่อไปถึงห้องพระเวลาเดินเนี่ยจะทำให้ห้องพระสะเทือนเนี่ยเป็นวิถีของชาวมอญ
Oh, amazing.
Amazing
ตามมานะคะ
อ่ะได้ค่ะต่อต่อ
ครับ
สังขบุรีเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ อยู่ติดพรมแดนไทย เมียนมา เป็นดินแดนที่ผสมผสานวัฒนธรรมของสามชนชาติ ทั้งคนไทย กะเหรี่ยง และชาวมอญ โดยมีสะพานมอญหรือสะพานอุตามานุสรณ์เชื่อมโยงวิถีชีวิต และคติธรรมความคิดไว้ด้วยกันค่ะ
Helen Shapshu, Helen Ha, and everyone Maka.
เนี่ยเขาเรียกชุดแบบมอญ
มันคืออะไรคะ
มอญน่ะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์เก่าแก่ที่มีอารยธรรมที่รุ่งเรืองมาก เดิมทีอ่ะเขาอยู่ที่พม่า แต่ก็อพยพไปตามภูมิภาคต่างๆในเมืองไทย แล้วเขาก็มีภาษาวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีของตัวเองด้วยนะ
วิถีชีวิตของชาวมอญนะคะ ถ้าผู้หญิงก็จะแต่งแบบเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็มีผ้าสบายให้และผ้าถุงอย่าให้สั้นมากนะคะ อย่างแบบผู้ชายนะคะ แต่งกายให้เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นชุดชาวมอญเป็นผ้าสโลงแล้วก็เสื้อลายสกอตนะคะ
อ้าว พระมาแล้ว
ผ้ามัน
ถึงจะเป็นชุมชนเล็กๆแต่ถ้าเป็นเรื่องงานบุญทุกคนจะออกมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งน่าประทับใจจริงๆครับชาวบ้านมักจะใส่บาตรด้วยข้าวสวยและดอกไม้ครับส่วนกับนั้นจะจัดคิวหมุนเวียนกันไปทำถวายพระที่วัด
I have never seen so long bridge before.
สะพานไม้ที่เนี่ยใหญ่อันดับสองของโลกนะ
Oh, where is the large one?
สะพานไม้ที่ใหญ่อันดับหนึ่งของโลกอ่ะอยู่ที่ประเทศเมียนมาสะพานไม้อุเบน
Oh.
เนียนมา
ถ้าเป็นประเทศไทยสะพานนี้เป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุด
แน่ใจเหรอ
แน่ใจค่ะ
มัคคุเทศก์น้อยไหนเล่าประวัติความเป็นมาของสะพานมอญให้พวกพี่ฟังหน่อยสิ
ค่ะก่อนที่จะเล่านะคะ ขอแนะนำชื่อก่อนค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงน้ำตาลนะคะ ค่ะสิ้นสุดของสะพานไม้นะคะ จะมีความยาวประมาณ สี่ร้อยสี่สิบห้า เมตรนะคะ เขาจะเริ่มสร้างเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ค่ะ โดยใช้เวลาแค่ สอง ปีนะคะ มีคนมอญถึง สี่ร้อย มาช่วยกันสร้างนะคะ หลวงพ่ออุตตมะจะเป็นคนออกแบบหมดเลยนะคะ ค่ะจบแล้วค่ะคุณค่ะ พี่มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
หนูแต่พี่สงสัยว่าสะพานนี้ไม่ใช่เป็นสะพานที่สร้างในช่วงสมัยหลวงพ่ออุตตมะนี่
สะพานเดิมถูกน้ำป่าไหลหลากเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทหารกับชาวมอญสร้างใหม่ใช้จนถึงปัจจุบันนี้
โอ้โหสุดยอดเลกวยกวย
เก่งมากๆ
แน่นแน่
What they have in their faces?
อ๋อนั่นธนาคาร
ธนาคาร
yeah
คืออะไรคะ
ธนาคารเป็นไม้ชนิดหนึ่งซึ่งคนเมียนมาหรือคนมอญน่ะนิยมเอาตัวไม้หรือตัวเปลือกนะเอามาบดให้เป็นผงละเอียดเลยเอามาทาหน้าทาตัวเพื่อบำรุง
คนมอญเรียกว่าฮัจเจะค่ะ
โอ้ยสวยชอบที่นี่ค่ะ The weather is nice, people are so good and thoughtful. The Sakraburi is peaceful, but so much to explore.
ผมชอบด้วยเหมือนกันแต่เฮเลนรู้เปล่าย้อนไปสามสิบปีก่อนหน้านี้สังขบุรีไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
ยังไงคะ
เมืองเก่าของสังขบุรีอ่ะจริงๆแล้วอ่ะจมอยู่ใต้น้ำ
Really?
เย้
เอายังอยู่ที่นี่กันอีกเหรอคะ
โอ้โห
นึกว่าไปเที่ยวไหนตอนกันไหนกันแล้ว
ต้องมาช่วยขนของเลยมารอพี่อยู่ที่นี่ไงมาผมช่วย
เอามือใหม่นะคะเดี๋ยวเอาคนละใบกันนะคะ
มือใหม่มือใหม่ ใบเดียวพออ๋อนี่
อ่ะ ไป
เอาปะแต่จะไปไปไหนต่อเนี่ยนะต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่า
โอเคค่ะ
นะ ลมมันพัดเข้ามาเย็นหมดแล้วเนี่ยไป
ไป let's go Helen.
นะพี่ เอ็น